ครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยผม Seeker เช่นเคย วันนี้เราจะมาเล่น Sprunki กันนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันคือเกมอะไรนะ เห็นเขาทำกันเยอะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรบ้าง แต่ตอนที่ผมรู้เนี่ยคือผมลงคลิปไปนะ ตอนที่ผมเล่นในคอมก็คือ Sprunki combo ที่ดีนะฮะ เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ผมทำ combo ดีๆว่ะ ผมไม่รู้ว่าตัวอะไรคือตัวอะไรแหละนะ นี่คือเซตนะครับที่ผมหาได้ ตอนที่ผมเล่นในคอม ซึ่งก็คือเซตนี้โคตรดีนะฮะ เอาไปหาใช้ได้ฮะ โอเค เรามาเข้าสู่เนื้อหาของเรากันเถอะ ซึ่งตอนนี้เราจะมาเริ่มที่ตัวแรก สีส้มคืออะไร ดูเหมือนจะเป็นกองนะฮะ ถ้าคู่กับสีแดงจะเข้ากันมาก ตึ๊บ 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 เอ้ย บ้า อันนี้ อ๋อ อันนี้คือ มันคือ combo กันเลยฮะบนเนี่ย ลองมา combo กันดิ ด้านบนนะ ทั้งหมดเลย โอ้ย ดูหน้าพวกเขาสิ หน้ามืดมาก ต่อไปจะเป็นของเจ้าตัวนี้ โอ้ What the fuck, man? ไปไกลกูเถอะ อันนี้ได้อยู่นะ ตึงตึงตึง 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 ตึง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  อันนี้เป็น เฮ้ย ไม่ใช่มึง นี่ดวงอาทิตย์ฮะ อ๋อ อันนี้ เชี่ย ตกใจเสียงหมด ไปไกล นี่เป็นอะไร ต้นไม้ โอ้ ฮะ ดูหน้ามันดิ ทุกคนคือแบบ เออ ดูหน้ามาคนเดียวดิ โอ้ย อันนี้คือพระบาพิกเซล เออ เสียงมันอาจจะไม่ดีนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมเป็นไข้ครับ ไม่ได้ไปโรงเรียน <coughs> ผิวปากใส่หน้าวะ Hello.
มาเร็ว เรามาร้องเพลงแล้วก็สนุกกัน สวัสดี แล้วคุณชอบสิ่งนี้ไหม คุณมีความสนุกไหม มานี่ นี่คือเวลาแห่งความสนุก เออ ใช่ ไม่นานมันก็ไม่สนุกละ นี่คือ ห้าวเหรอ ไปไกลกูดิ ผมชอบเจ้าสีน้ำเงินที่สุดนะ นั่นแหละ ต่อไปคือช่วงเวลาแห่งความดีจะ เอ้า อะไรอ่ะ โอ้ ชิต โอ้ ชิต โอ้ โอ้ ทำไมสีดำนายเป็นแบบนั้นล่ะ ไปไกล ท่าทางจะน่ารักขึ้นสินะ โอ้ ชื่อ นี่มันคืออะไรน่ะ เอเลี่ยนเหรอ พูดบ้าเหรอคุณอ่ะ ฉันดูใจมันดี โอ้ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเฟส 3 ให้ดู เฟส 3 ผมลองไปเล่นมาละ หลอนจัด อุ้ย อันนี้ซิกมาใหญ่อ่ะ คือพี่ไม่เป็นไรหรือไงครับพี่ ทำไมพี่ไม่เป็นไรเลย โอ้ย สภาพ คนอื่นตาโตหมด พี่นี่แบบ จัดเซตมาเลยกัน โอ้ ชิต ชิต โอ้ย แต่ละตัวนี่มันสแกน ฮะ โอ้ <coughs> ลอยขึ้นแบบนั้นเลยเหรอ เออ <coughs> ให้ตายเถอะ เมื่อกี้คืออะไร ก่อนไปผมจะเปิดเพลงดีๆ ให้ฟังกัน ฟังให้สนุกครับทุกคน สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้แหละครับ พอเถอะ